หนูไผ่ กะหนูขำ หนูไผ่เอาลำไย มากองไว้ในศาลา หนูขำ เอาไข่มา
เก็บไข่มา
เก็บไข่ มา เรียง ไว้ ห้า สี่
สี่ห้าใบ
สี่ห้า ใบ ลุง มี ถือ ตะกร้า ส่วนลุง มา ถือ กระได ลุงมา เก็บลำไย ส่วน ลุง มี ใช้ตะกร้ารับ